สาธุโสมนัสกริตาโทโสมนัสกริตาโทโสมนัสกริตาโทโสมนัสกริตาโสมนัสกริโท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 สาธุ ขอให้เทพเสาบันดาลให้ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกันย์จงมีความสุขความเจริญนะเจอสาธุ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคลิปสำคัญเนาะตั้งใจฟังเพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมีนาคมดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ กำลังจะย้ายราศีนะคะกำลังจะย้ายราศี เราก็มาเตือนมาบอกกล่าวเล่าขานนะมาคุยให้ฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็น guideline เนาะ ชาวราศีกันย์เนาะ ปีที่ผ่านมาอึดอัดทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ แต่ยังโชคดีที่มีบุตรหลานดีทำให้ชื่นอกชื่นใจ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณแม้นคุณจะเหนื่อย แต่ความมั่นคง ดาวเสาร์ ที่ทับอริมาจากภพปุตตะและเป็นเกษตรด้วย และเป็นภพวินาศของภพปัตตนิ นะคะนั่นแปลว่า ชาวราศีกันย์ คนรักคู่ครอง จะต้องเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนนะคะคู่สัญญาต่างๆก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในสองปีข้างหน้านี้ จากที่ดาวเสาร์ ย้ายมาทับในภพอริของคุณ บุตรหลานอาจจะอยู่ไกลตัว หรือคุณอาจจะ ใช้วิธีส่งเขาไปเรียนต่อต่างประเทศหรือเข้าโรงเรียนประจำนะคะ ทำให้มันถูกกับดาว หรือโรคเก่าจะกำเริบ กระดูกฟันคุณต้องดูแลสุขภาพให้ดี แต่ด้วยความเป็นเกษตรของเสา ของดาวเสาร์เขาก็ยังจะพอช่วยคุณได้เยอะ ระวังบุตรหลานจะไปเจอกับคนที่ไม่ดีเข้า นำเรื่องไม่ดีมาสู่ หรือบุตรหลานเกเรเที่ยวเตร่ไม่ทำงานนะคนอายุน้อยกว่าทำให้รำคาญใจ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากเลี้ยงสัตว์นะเหงาเหงา ซึมเศร้าอยากอยู่คนเดียวก็อาจจะหาสัตว์มาเป็นเพื่อน ปีนี้จะมีเรื่องงานเข้ามา งานเกี่ยวกับออนไลน์เป็นตัวกลาง จะทำได้ดีอาชีพ หมอดู อาชีพที่เกี่ยวกับความลึกลับอาชีพที่เกี่ยวกับ การทำพิธีอะไรต่างๆก็จะไปได้ดี เพราะว่าเสาร์นี้เขาจะเป็นเจ้าพิธีนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ คุณมีดาวพฤหัสโยกหน้าในเดือนเมษายนในภพมรณะ แต่เป็นราชาโชค สิ่งที่ต้องระวังคือ คู่ครองอาจจะป่วย คู่สัญญาอาจจะมีปัญหา คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดก มีเกณฑ์เดินทางไกล มีการจบและเริ่มใหม่ โชคดีในการเริ่มต้นใหม่ๆ ช่วงเดือนมีนาคมมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล พบเจอกับอะไรที่ยาก แต่ก็มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ความรักต้องระวังคำพูดนะคะ ความรักต้องระวังคำพูด มีเคราะห์นะคนมีคู่เนี่ยดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดีนะคะพันธุอริที่มันสัมพันธ์กันก็คือต้องระวังพี่น้องมาพึ่งพาอาศัยเบียดเบียนเราช่วยได้ตามที่เรามีกำลังพอนะอย่าโอเวอร์ไป ดาวเสาร์ที่เข้าในภพอริและมีดาวราหูเป็นเจ้าเรือนเป็นคู่มิตร คู่มิตรใหญ่คู่อิทธิพลใหญ่จะชนะศัตรูและมีลาภมาก เป็นยังไงล่ะคะชาวราศีกันย์เสาร์เข้ามามันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ แล้วจะมีผลอะไรอย่างไรก็ต้องไปดูกันในแต่ละเดือนว่าดาวเขามีอะไรมากระทบมีอะไรกระเทือน อันนี้คือภาพรวมที่เตือนไว้ให้ โอเคนะคะ แต่อีกอันนึงที่อยากจะบอกไว้ก็คือ วันนี้ว่าง ช่วงกลางคืนก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐาน ให้เรามีความสุขความเจริญ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิป ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ เป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ